Anti slip kopling, tarikan motor lebih bertenaga. Wangi, membuatmu semakin percaya diri. Andalan sang
อ่ะสวัสดีครับนะครับ FC ทุกท่านเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ตัวนี้เป็น 125S สตาร์ทเท้านะครับสตาร์ทเท้ามีน็อต2ตัวนะครับถ้ามีน็อต3ตัวมันแปลงมานะครับมีเด็กเคยมาถามนะเฮียของผมน็อต3ตัวมันรุ่นไหน <laughs> โอ้โหมันแปลงมานะครับก็คือมันเอาไอ้แผ่นสตาร์ทมือมาใส่สตาร์ทเท้านะครับนะโอเคนะครับตัวนี้ด้านหลังสีขาวเป็นสตาร์ทเท้านะตัวนี้จัดบิวซ่อมใหม่ทั้งหมดนะครับรวมซ่อมรวมบิวใหม่นะครับในงบไม่เกิน 1,500 บาทนะครับมีอะไรบ้างนะครับในงบไม่เกิน 1,500 บาทนะครับจะรวมซ่อมด้วยนะครับอะไรที่เก่าอะไรที่เสียเราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างทุกจุดนะครับไม่ว่าจะแผ่นเข็ม เราจะขัดล้างระบบให้หมดทำแผ่นปริ้นซ่อมเปลี่ยนไฟนะครับไม่ว่าจะไฟสูงไฟต่ำหรือ ตัวพวกลานมอเตอร์หรือพลาสติกอะไรต่างๆที่มันแตกเสียหายมันจะอยู่ในงบไม่เกิน 1,500 บาททั้งหมดนะครับถ้าเราซ่อมได้นะครับซ่อมไปนะครับแต่บางตัวถ้าสมมุติว่าส่งมา10ตัวอย่างเงี้ยสมมุตินะ จะซ่อมไม่ได้ตัว2ตัวก็อาจจะมีบ้างนะครับบางตัว10ตัวก็ซ่อมได้หมดเลยนะครับก็แล้วแต่ลูกค้านะครับถ้าอยากซ่อมลองส่งมาดูนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเฮียของผมใช้ได้หมดล่ะใช้งานได้ปกติแต่แค่มันเก่าผมจะบิ้วใหม่เท่างบเท่าไหร่ งบตรงนี้จะไม่เกิน 1,000 บาทนะครับงบตรงนี้จะไม่เกิน 1,000 บาทถ้าเรือนไมล์น้องชายใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่แค่มันเก่ากูอยากเปลี่ยนใหม่กูอยากทำใหม่ให้มันใหม่แบบนี้นะครับก็จะอยู่ในงบไม่เกิน 1,000 บาทนะครับเฮียก็จะขัดล้างให้ใหม่เช็คให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับผมนะในตัว 125S สตาร์ทเท้านะครับจะงบจะประมาณนี้ถ้าใช้ได้ไม่เกิน 1,000 บาทถ้า ระบบเสียหายระบบไม่ติดระบบช็อตไหม้แล้วเราซ่อมและรวมจัดสภาพบิ้วใหม่ไม่เกิน 1,500 บาทนะก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับที่เขาส่งมานะครับ เรือนไมล์มีปัญหาแล้วซ่อมนะครับเราก็ตรวจเช็คเปลี่ยนไอซีเปลี่ยนอะไรให้ใหม่หมดอันไหนเสียเราก็เปลี่ยนให้ใหม่อันนี้แตกนะครับแตกตรงไหนอันเนี้ยแค่แตกตรงนี้แต่เราก็ยังเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะว่ามันขันน็อตไม่ได้นะครับเราไม่เอานะครับเราต้องจัดสภาพกลับไปให้มันใหม่เกือบ 100% ที่สุดนะครับนะน้องชายประมาณนี้เราก็จะทำใหม่ให้มันเหมือนออกไปจากศูนย์เลยนะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะครับในช่องทาง bee racing นะครับ carbon นะครับไม่ว่าทั้งเฟซไม่ว่าทั้งเพจนะครับทักมาสอบถามได้ครับอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับน้องชาย